ครับภาพที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือสระน้ำที่ขุดไว้นะครับ จากสระนี้ข้ามขึ้นไปก็จะมีอีกสระหนึ่งแล้วข้ามขึ้นไปจะมีอีกสระหนึ่งนะครับ ก็มี3สระใหญ่นะครับ แต่ขณะนี้ได้เกิดจอกแหนเต็มไปหมดแล้วก็คาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาทำการลอกนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ให้ปลาได้มาขึ้นมาหายใจสะดวกขึ้นนะครับ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2556 นะครับ วันฉัตรมงคลเป็นวันสำคัญของประเทศนะครับ ก็เป็นวันหยุดราชการดังนั้นก็จึงมาบันทึก วิดีทัศน์นี้เพื่อประโยชน์แพร่เป็นสาธารณะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้คุณมณฑลจะมาคุยเรื่องอะไรนะครับ เห็นสระน้ำแล้วคิดไงครับ
คือตรงนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องอริยสัจสี่ซ้ำอีกนะครับ หลายๆท่านบอกว่ามาถ่ายหลายครั้งแล้วก็ขอให้ เพื่อย้ำหลายครั้งเพื่อให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับคือครั้งหนึ่งก็จะชัดเจนขึ้นอีก คือตามหลัก ทฤษฎีอริยสัจสี่เนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยแห้งแล้งไม่มีน้ำใช้อบต.ต้องเอาน้ำมาให้ทีละ10 ตุ่มเป็นหมื่นลิตรนะครับ แล้วก็ผมเนี่ย ก็ให้เขามาขุดสระเก็บน้ำไว้รวมๆกัน3สระก็ประมาณหมื่นลูกบาศก์เมตร แล้วหลังจากฝนตกแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่แห้งอีกเลยก็มีน้ำใช้ตลอดอบต.ก็ไม่ต้องเอาน้ำมาให้แล้วก็มีการสูบน้ำไปใช้ในครัวเรือนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับคือตรงนี้อริยสัจสี่ก็คือทุกข์ก็คือไม่มีน้ำใช้นะครับ หลังจากที่เรารู้สาเหตุก็คือมันไม่มีที่เก็บน้ำนี่คือสมุทัยคือสาเหตุของเขาคือไม่มีที่เก็บน้ำ หลังจากเราเอาอริยสัจสี่มา เราก็มาแก้โดยการ ทำสระขึ้นมา พอเรารู้เหตุว่าขาดที่เก็บน้ำเราจึงทำสระเก็บน้ำ พอทำ สระเก็บน้ำเสร็จ น้ำก็ไม่ขาดแคลนจึงว่าหลักอริยสัจสี่นี่ใช้ได้ผลแน่นอนเลยครับเพราะว่า แล้ว ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า อริยสัจสี่เนี่ยมันต้องมี ส่วนประกอบอีก12อาการคือหัวข้อใหญ่ๆของเขาก็คือสัตยานจิตญาณแล้วก็กัตยานก็คือว่าตรงนี้ก็จะอธิบายถึงสัตยานสัตยานก็คือเมื่อฝนตกมาไม่มีน้ำไม่มีที่เก็บน้ำก็จะไหลลงทะเลไปหมดก็เกิดความแห้งแล้งอันนี้มันเป็นสัจจญาณ ถ้ากิจญาณก็คือพอเราก็เรียนรู้พอเรียนรู้เราก็กระทำขึ้นกิจของเราก็คือเรียนรู้แล้วก็กระทำก็คือการทำสระเก็บน้ำนี่ก็เข้าขั้นที่สองแล้ว แล้วก็ พอได้ที่สองแล้วก็ กัตยานก็คือได้ผลสำเร็จ ถ้าเป็นภาษาที่เขาเป็นภายในเขาก็เรียกภาษาบาลีเขาเรียกปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท สัตยานก็คือปริยัติคือเรียนรู้ ปฏิบัติก็คือทำให้เกิดขึ้นปฏิเวทก็คือผลสำเร็จก็จึงครบองค์สามนะครับคือทุกอย่างต้องมีองค์สาม
พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ input process output <laughs> สิ่งนำเข้ากระบวนการแล้วก็ผลออกมา
คือดีครับคือมันจะได้รู้กันแบบนั้น คือเมืองฝรั่งเขาก็มีใช้กันนะครับคือเหมือนว่าอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ก็คือปัญหา ทุกข์คือผลที่ได้รับ ของเหตุ แล้วก็ สมุทัยก็คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธก็คือเราสามารถมาแก้ มรรคก็คือ แก้จนสำเร็จมันไม่ยากครับอริยสัจสี่เนี่ยมันก็วนไปวนมามันต่างโวหารต่างภาษาก็คือทำแล้วมันแก้ทุกข์แล้วมันแก้ทุกข์ส่วนรวมนะครับคือทุกข์ส่วนรวมยังไงทุกข์ส่วนรวมก็คือ สมมุติว่าฝนตกตรงนี้แทนที่น้ำจะไปท่วมพานทองใช่ไหมครับน้ำก็มาติดอยู่นี่หมื่นลูกบาศก์เมตรมันก็ไม่ไปท่วมพานทอง ถ้า สมัยก่อนแถวเขตชลบุรีเนี่ยฝนจะตกยากแล้วก็แห้งแล้งนะครับพื้นที่ตรงไหนก็จะเกิดลมบ้าหมูเกิดอะไรตอนนี้เขามาเปลี่ยนพืช เป็นยางพาราเป็นอะไรเนี่ยทำให้ตอนนี้ฝนตกง่ายขึ้นนะครับไอ้ความแห้งแล้งก็ ไม่ค่อยมี มันก็เลย ทำให้ ปัญหามันจะหมดไปนะครับตรงนี้ก็คืออยากขยายแนวคิดนี้ให้ไปทั่วประเทศนะครับ ขยายแนวคิดนี้ให้ไปทั่วประเทศที่ว่าต้องเข็นน้ำไปให้ก็ตรงนี้เมื่อก่อนก็เคยเข็นน้ำไปมาให้ ตอนนี้ไม่ต้องเข็นมาให้ก็อยากให้ทุกๆภาคของประเทศไทยเนี่ย มีบางคนนะครับเขาบอกถ้าทำเจ้าเดียวเนี่ยมันไม่มีครับมันน้ำมันระดับน้ำในดินมันลึกมันหายไปหมดแต่ถ้าพร้อมใจกันทำเนี่ย มันไม่หมดเพราะ
สรุปแล้วทุกคนจะต้องทำแหล่งกักเก็บน้ำ
ต้องทำพร้อมกัน พร้อมกัน
เอาไว้ในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
ให้ได้ใครมีพื้นที่ตัวต้องเก็บไว้อย่างน้อยๆโอ้โหถ้าอย่างนี้ประเทศเราก็
10,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ไม่ขาดน้ำครับ
พืชพันธุ์ธัญญาหารก็คงจะอุดมสมบูรณ์
ครับ
เราต้นไหนขาดน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นไปเดี๋ยวนี้ไฟฟ้าก็มีเยอะเครื่องปั๊มก็ราคาถูก
คือถ้าใช้ระบบลายคันนาเราปล่อยจากข้างบนลงมาครับไม่ต้องปั๊มเลยเรามีประตูน้ำแล้วเปิดลงมาเรื่อยๆใต้ตามคลองลอยนะครับคลองลอยนี่จะส่งน้ำไปหมดทุกพื้นที่เลย
อ๋อไป
พอคลองลอยที่ในลายจีวรอ่ะเขาเป็นคันกั้นน้ำเมื่อน้ำหลากใหญ่แล้วตอนหน้าแล้งเขาเป็นร่องที่ส่งน้ำไปให้เขาใช้ประโยชน์ได้ 2 in 1 นะครับใช้สองอย่างเลยตรงนี้เราต้องทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา ถ้าชาวต่างประเทศเนี่ยได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับเอาไปทำได้เลยนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยอุบัติมาในโลกนี้เพื่อมาช่วยคนทั้งโลกนะครับไม่ได้เป็นแบบว่าแก้ทุกข์สากลนะครับไม่ใช่ว่าแก้ทุกข์ส่วนตัวหรือว่าไม่ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าเขาจะมาทำอะไรให้ใครแต่เพียงแต่พระพุทธองค์เนี่ยมาให้ความรู้พุทธะแปลว่าผู้รู้อ่ะให้ความรู้ ก็เหมือนเราจะเอาผักไปให้เขากินเอาข้าวไปให้กินอ่ะมันสู้ไปสอนให้เขาปลูกข้าวปลูกผักแล้วต่อไปเที่ยวหน้าก็ เขาปลูกได้เองแล้วเขาก็ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องเอาผักอะไรไปให้เขาแล้วก็เหมือนได้ เขาเอาน้ำมาแจกเราพอเรารู้จักเก็บน้ำไว้เองเราก็ปัญหาก็จบนะครับปัญหา การ หลักอริยสัจสี่นี่ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วเราต้อง เชิญทุกคนมาเรียนรู้มาวิจัยกันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ส่วนประกอบของอริยสัจสี่ก็คืออนาตังสยานเนี่ยคือการมีวิสัยทัศน์ที่มองไกลๆอีก300 ปี500 ปี แล้วก็การปลูกพืชก็เหมือนกันนะครับเวลานี้ วงจรของควายอ่ะมันหายไปเราใช้เครื่องจักรกลมาแทนต่อไปควายไม่มีทำเครื่องจักรกลไม่มีเราก็จะลำบากนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานอยากให้มีอนาตังสยานวิสัยทัศน์ให้ยาวไปฝั่งนี้ว่าต้องอนุรักษ์ไว้ อย่าเห็นแก่ความสบายโดยการใช้เครื่องจักรกลมากเกินไปถ้ามากไปแล้วแล้วต่อไปเครื่องจักรกลก็จะมากินอาหาร ของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันเป็นอะไรเนี่ยต่อไปก็เอาไปทำอีทานอลแล้ว คนก็จะไม่พอกินนะครับแล้วต่อไปถ้าเราไม่ได้มาจัดสถานที่ให้น้ำอยู่เวลาฝนตกน้ำก็จะท่วมมันก็เสียหายหมดนะครับเวลานี้ที่เราดู โรงงานต่างๆได้ย้ายขึ้นไปอยู่ทางเหนือทางอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงมันสำปะหลังโรงงานทำอ้อยอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าขึ้นไป แล้วเราปลูกกันเยอะๆ แล้วเราไม่ทำที่เก็บน้ำต่อไปกรุงเทพน้ำท่วมแน่นอนครับเขาพยากรณ์ไว้แล้วครับวันนี้ก็จะมา หลายๆครั้งจะพูดว่าเรากันไว้ดีฝักแก้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ